ก็กล่าวสวัสดีกับผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ กับ First Smile Club ครับ วันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับ ผมเพิ่งถอยมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ สินค้าในวันนี้ก็คือผมจะมาเสนอเป็น power bank ตัวนี้เองนะครับ eLoop 29 Ultra เป็นตัวใหม่นะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยหลังจากที่ว่าผมใช้มาแล้วได้ 2 วันก็คือมันชาร์จแบตไวมาก มันเป็น fast charge ด้วย เพราะว่าตัวเก่ามันจะไม่ใช่ Ultra มันเป็น eLoop 29 เฉย อันนี้คือมันมี Ultra มาด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับของมันนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวเครื่องจะเป็นยังไง นี่คือตัวเครื่อง 30,000 แอมป์มิลลิวัตต์เนี่ย มันจะมีช่องเสียบมาทั้งหมด 4 ช่องเลยเป็น Type C แล้วก็ USB อะไรได้หมด มันจะขึ้นไอ้ตรงแจ้งเตือนมันน่าจะบอกตรงนี้ว่าเวลาเราชาร์จแบต คือถามว่ามันเหมาะสำหรับพวกแบบว่าสายวิ่งวิ่งงานไม่ว่าจะเป็น Grab Foodpanda หรืออะไรก็ตาม Line Man หรือว่าจะเป็น Rider Delivery ก็คือมันตอบโจทย์ดี ในความรู้สึกของผมที่ว่าผมใช้มาคือมันดีมาก แล้วมันก็คือมันคุ้ม ผมซื้อไปประมาณราคาเกือบ 800-900 ตอนนี้มัน flash sale อยู่ ปกติราคาเต็มมันเป็นพันเลย ผมสั่งมาจากใน TikTok นั่นแหละนะ ก็คืออุปกรณ์ที่มันจะแถมมันก็จะมีซองเก็บเนี่ย เอาไว้ใส่ ซองแถมมา มันก็จะมียี่ห้อบอกเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องมันก็อาจจะมีน้ำหนักหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่ามันหนักอะไรแต่ว่าคือมันก็มีน้ำหนักแต่ว่ามันก็ตอบโจทย์ดีอะตั้งแต่ที่ผมใช้อะมันก็คือสามารถเก็บแบตได้ มันก็เสียบได้ คือผมลองแค่เครื่องเดียวไง ผมยังไม่ได้ลองแบบว่าชาร์จหลายๆเครื่องไง แต่รูอะมันมีทั้งหมดอะ4รูนะ แต่ผมยังไม่เคยลองเสียบทีเดียวนะ ก็คือแบบเผื่อใครสนใจเงี้ย พวกสายวิ่งงานอะไรก็ตามเนี่ยคือแบบว่าได้หมดเลย คือครบจบเลย ผมก็ลองซื้อมาเพราะปกติผมไม่เคยใช้ power bank เหมือนกันนะ เคยใช้ก็แค่ 15,000 นี่คือ 30,000 จบๆเลย ลงทุนงบไม่กี่บาทเราก็ได้แล้วเนี่ย คือมันก็คุ้มมากสำหรับแบบว่าใครที่ชอบนะ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นหรอกว่าเราจะต้องแบบว่าวิ่งงานแล้วเราต้องพกเหรอหรืออะไร คือมันไม่เกี่ยว คือแบบเวลาเราไปปิกนิกไปแคมปิ้งอะไรมันก็พกได้ มันใช้งานได้หมด ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาไปใช้อะไร มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิ่งงานก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างอื่นมันก็ใช้ได้หมดบางคนแบบว่าชอบไปปิกนิกไปกางเต็นท์ก็พกเนี่ยเหมาะกับการพกพาไปไว้ชาร์จแบต เพราะเวลาเราไปทางนู้นนะก็คือมันจะไม่มี ที่เสียบชาร์จถูกต้องไหมเราต้องไปหารูเสียบหรืออะไรอ่ะ เนี่ยแหละครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นว่า ตัวนี้ดีกว่าจบๆถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกเพราะว่า ทำแต่งานอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีเวลา อัปเดตเลย ก็เลยแบบว่า ได้ถือโอกาสทำแค่ช่วงวันที่ผมจะหยุดหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ขออภัยด้วย ส่วนคนที่ยังติดตามกันหรือว่ายังดูกันก็ขอขอบคุณที่เป็น กำลังใจกันให้แล้วก็คอย ติดตามผมมาตลอดผมก็ขอบคุณด้วยดีใจที่ว่ายังมีคนที่คอยติดตามผมดูผมได้ตลอด คือไม่จำเป็นจะต้องมากมายเลยคือขอให้แบบว่า มันดูไม่ไร้สาระก็พอคลิปผม ผมอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งนะแต่ว่าผมก็พยายามฝึกหัดไปนั่นแหละ เพราะว่าผมก็เหมือนทดสอบตัวเองไปว่าผมจะทำได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมขอทิ้ง คำคมนี้ไว้นะครับสุดท้ายก่อนผมจะปิดนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลามันก็ไม่แปลกหรอกที่ว่าคนเรามันต้องจากกันไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ